สวัสดีค่ะ สุโขสุคนด้วยค่ะ วันนี้เนาะค่ะเนาะ มาให้กำลังใจ อีกหนึ่งบงนะคะ อีกหนึ่งบงหมอลำเนาะค่ะเนาะอีสานนครศิลป์นะคะวันนี้เนาะค่ะมาให้กำลังแรงใจอีสานนคร ที่สนับสนุน นี่ค่ะ สนับสนุนด้วยนี้นะคะ วันนี้เนาะค่ะนี่ค่ะ ทุกคนจะให้มาดูนะคะ ว่าไฟแสงสีสวยแค่ไหน เป็นอีกหนึ่งวงของเฮียหน่อยนะคะ ที่เฮียหน่อยเป็นผู้บริหารเนาะค่ะเนาะเป็นผู้บริหาร แต่ว่าวงนี้จะเป็นวงที่ มีผู้ผู้บริหารด้วยกันอยู่สามคนค่ะเนาะค่ะว่าว่าจะเป็น อ่าเฮียน้อยค่ะ แล้วก็บอส อ่าบิ๊กบอสโนตเด้อค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะเวทีสวยมากค่ะ ทุกคน เวทีสวยมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ อืมค่ะ ให้ทุกคนมาดูนะคะ แล้วก็ ลานกว้างมากค่ะนี่เป็นลานหินแบบนี้กว้างๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะค่ะ มาให้กำลังใจกันได้เด้อมาให้กำลังใจกันได้หลายเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อืม คุณนามองสิบ้างสายไฟคือดีแท้ นี่ค่ะ สวยงาม อลังการเด้อค่ะ อันนี้คือหนาเวทีเด้อค่ะหนาเวทีเพิ่นตั้งแล้วค่ะกำลัง test ไฟ test หยังอยู่ค่ะ แล้วจะพาทุกคนออกไปข้างนอกค่ะ แล้วก็จะเข้าไปจะไปข้างหลังค่ะ เบิ่งน้องๆเพิ่นที่เพิ่นอยู่หลังเวทีเลยค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปข้างนอกค่ะ เดี๋ยวจะเข้ามาอีกรอบแต่ว่าเนี่ย มีสัญลักษณ์ปั๊มไว้ได้แขนนะคะเนาะไปค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคน ไป ไปเบิ่งด้านหลังเด้อค่ะ ด้านหลังที่น้องๆกำลังแต่งตัวเด้อค่ะ อันนี้ข้างในเด้อค่ะข้างในค่ะเดี๋ยวจะพานี่ค่ะ สนับสนุนโดยนี่เลยค่ะบ่ต้องห่วงเด้อผู้ใดมาค่ะ มาม่วนกันได้ค่ะ <laughs> ปลาหมึก ปลาหมึกก็มีค่ะไปค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคน ไปเบิ่งเนาะค่ะด้านหลังค่ะ ที่น้องๆเพิ่นกำลังอันนี้อยู่ค่ะ ที่นี่นะคะ ทุกคนต้องบอกไว้ด้วยว่า เอ่อถึงจะเป็นวงน้องใหม่เนาะค่ะเนาะเป็นปีที่สามค่ะ ของวงนี้แต่ว่าคับคั่งด้วย นี่ค่ะ เห็นบ่ ค่ะ สุดยอดนะคะ นี่ อ่า ไปค่ะ ไปค่ะ เก้าอี้ก็มีให้นั่งด้วยค่ะ ตัวละยี่สิบค่ะ แล้วจะพาทุกคนออกไปข้างนอกค่ะ อ่า นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว จะพาทุกคนออกไปทั้งข้างถนนเด้อค่ะ ไปเบิ่งว่า มามื้อเนี่ยค่ะ น้องๆที่เพิ่นมาแต่งตัวเนาะค่ะเนาะแล้วก็ อ่ามานี่ค่ะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะจะพาทุกคนนี่ค่ะ มีสำหรับคนที่ อันนี้ด้วยนะคะ เข้างานฟรีด้วยนะค่ะ เพิ่นบริการดีอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปข้างนอกเด้อค่ะ ออกได้บ่ได้เนี่ย นี่ค่ะ อันนี้เป็นถนนเด้อค่ะ อุ้ยออกได้บ่ล่ะ นี่ค่ะ เป็นถนนเด้อค่ะ จะพาอ้อมไปด้านหลังเด้อค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ไปค่ะ นี่เป็นถนนสำหรับอันนี้จะมาเด้อค่ะนี่ค่ะ มาง่ายมาง่ายมาง่ายค่ะ อันนี้ จะเป็นข้างๆเวทีที่เพิ่นอ้อมสังกะสีเด้อค่ะ พี่น้องนี่ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างหลังเด้อค่ะ ว่าสิเป็นจังไดค่ะ ด้านข้างหลังเวทีเด้อค่ะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะเห็นบ่ค่ะ เห็นชุดหางเครื่องบ่ค่ะนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เวทีสูงค่ะเวทีกำลังตั้งค่ะ อย่างดีเลยค่ะนี่ค่ะน้องๆค่ะ น้องๆหางเครื่องหรือว่าแดนเซอร์ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่เต็มเลยเห็นบ่ค่ะนี่ <laughs> นี่ เห็นบ่ค่ะ สุดยอดดีๆค่ะ นี่ค่ะ น้องๆกำลังแต่งตัวเนาะค่ะ ว่าจะเป็นหางเครื่องหรือว่านี่ เนาะค่ะนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ สุดยอดดีๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือข้างหลังค่ะ ดีนะคะเนาะเพิ่นเพิ่นบ่ได้ บ่ได้ปิดบังหยังค่ะเนาะเพิ่นก็ให้เห็นว่านี่ค่ะ เป็นอาชีพศิลปินหมอร้องหมอลำเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเนาะ ค่ะ ไม่กำลังแรงใจกันได้เด้อค่ะมื้อนี้บ่รู้ว่าน้องเชอรี่จะมาบ่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้คือข้างหลังเด้อค่ะ สำหรับใครอยากมาก็มาได้นะคะเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้น้องๆได้เด้อค่ะนี่อ่ะ ค่ะ ถนนหนทางก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ มาง่ายค่ะ มาง่ายค่ะ เนี่ยมาง่ายค่ะเนาะ รถวิ่งมาได้ง่ายสบายเด้อเด้อค่ะ มาให้กำลังใจได้เด้อค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ค่ะ พี่พี่น้องๆเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่แต่งแต่งแต่งโตวหรือว่านี่เด้อค่ะมาให้กำลังแรงใจกันได้ค่ะ อันนี้นี่ค่ะปั๊มเลยเด้อค่ะซื้อแล้วค่ะเด้ <laughs> เนาะค่ะเนาะมาให้กำลังแรงใจกันได้เด้อค่ะ สถานที่สะดวกสบายทางมาก็สะดวกสบายค่ะนี่ค่ะ เป็นถนนใหญ่ค่ะเนาะ อ่าค่ะ มีรถตู้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ มีรถตู้นะคะ มาได้ค่ะ อันนี้ทางเข้าหน้างานนะคะ ทุกคน อันนี้ทางเข้าหน้างานค่ะ ก็จะมีของกินขายเยอะนี่ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ นี่ทางเข้าหน้างานเนาะค่ะเนาะก็จะมี พ่อค้าแม่ขายเตรียมเยอะค่ะนี่ มาให้กำลังใจกันได้เลยค่ะ ของกินก็ได้ค่ะ บ่ต้องห่วงเรื่องของกินเด้อค่ะ นี่ค่ะ ทางเขาเห็นบ่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อของกินก่อนค่ะเนาะนะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ คนก็กำลังเริ่มมานะคะเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตเอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจะ ถ่ายมาให้ดูอีกทีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ